อี๊ด เพชรา นางเอกดาวค้างฟ้าวัย เจ็ดสิบเก้า ปี สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อายุ เจ็ดสิบเก้า ตามองไม่เห็นแล้ว หนีงานแต่งเศรษฐีซุ่มคบพระเอก อี๊ด เพชรา ดาวค้างฟ้าวัย เจ็ดสิบเก้า ปี สามีคอยดูแลไม่ห่าง แม้สายตามองไม่เห็น ถ้าพูดถึงนางเอกค้างฟ้าที่สวยอมตะตลอดกาลก็ต้องนึกถึงเพชราชวราช ปัจจุบันมีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี นักแสดงละครภาพยนตร์ เจ้าของฉายา นางเอกในตาหยาดน้ำผึ้ง นับเป็นนางเอกที่มีผลงานแสดงประมาณ สามร้อย เรื่อง ในช่วงระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และได้แสดงคู่กับมิตรชัยบัญชาบ่อยครั้ง จนแฟนภาพยนตร์เรียกว่า คู่ขวัญ มิตร เพชราโดยยุคทองของเพชราที่เธอมีชื่อเสียงสูงสุด เรียกว่าโด่งดังมากๆ เดือนหนึ่งมีคิวถ่ายภาพยนตร์ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เรื่อง แต่ละวันต้องถ่ายทำภาพยนตร์วันละ สามถึงสี่ เรื่อง และประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เธอเริ่มมีปัญหาเรื่องสายตา เนื่องในการถ่ายภาพยนตร์ต้องใช้แสงไฟสว่างจ้า ใช้เวลารักษาอยู่หลายปี จนกระทั่งตาบอดสนิททั้งสองข้าง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดสาเหตุของการมองไม่เห็นมาจากการไม่ได้พักสายตา ไม่ว่าจะเป็นบทบาทที่ต้องร้องไห้บ่อย การขับรถไปทำงานเองสมัยนั้น ถ่ายหนังต้องใช้ไฟแรง จากนั้นเมื่อหยุดงานแสดงเพื่อรักษาสุขภาพไปหลายปี เธอก็เก็บตัวเงียบ เพชรากลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง เมื่อมีผู้นำคลิปงานเลี้ยงวันเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งชรินทร์ นันทนาครสามีได้ขับร้องเพลงหยาดเพชรให้แก่เธอมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพชราได้รับยกย่อง ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์ และเส้นทางความรักของเพชราเริ่มขึ้นเมื่อมีเสียเจ้าของอู่ต่อเรือใกล้บ้านมาสู่ขอเธอกับเตี่ยจนมีพิธีมั่น อันใหญ่โตเกิดขึ้นในเวลาต่อมา และก่อนถึงวันแต่งงานราว ยี่สิบ วัน เพชราตัดสินใจหนีงานแต่งไปกรุงเทพชีวิตพลิกผัน เส้นทางตาลปัตรในช่วงเวลาสั้นๆเหมือนกัน มิตรชัยบัญชาแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างให้แก่เพชรา ประกอบกับเล่นหนังด้วยกันมาหลายเรื่อง ทั้งคู่จึงคุ้นเคยกันมากขึ้นเรื่อยๆ และฝ่ายชายมักจะขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ซึ่งเพชราเล่าถึงความดีของมิตรอยู่ตอนหนึ่งในหนังสือ ต่อมาสุดท้ายคือผู้ดูแลและอยู่เคียงข้างเธอมาจนถึงวันนี้ นั่นคือชรินทร์ นันทนาคร พ่อไม้ เสียงดีแห่งวงการเพลงลูกกรุง เพชรา แม้เส้นทางรักของนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งจะมีมากมาย ซึ่งมีทั้งหอมหวานและรันทด แต่ที่สุดแล้ว วันนี้พระเอกในโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ มีอยู่เพียงหนึ่งเดียว คือชรินทร์ นันทนาคร ที่คอยดูแลไม่ห่าง